สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกนะครับก็คือไพ่6ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Chariot Two of Wands ราชินีถือเหรียญ ไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ Justice 10 เหรียญ แล้วก็เป็นไพ่ Six of Wands 7 เหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ The Hermit อิทธิพลใต้สำรับ2ดาบนะครับ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเนาะ ไพ่เสียมีไพ่เดดใบเดียวนะครับ ส่วนใบนี้คือกลางๆ นอกนั้นค่อนข้างดีหมดเลย ก็ยินดีกับชาวธนูลัคนาธนูด้วยนะครับ ความรักความสัมพันธ์กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดี แต่ตัวคุณเองต้องเลือกเส้นทางนะครับ ในการตัดสินใจที่จะ move ไปข้างหน้ากับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ drive ไปทางไหนก็อยู่ที่ตัวคุณเองจะขับเคลื่อนนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไปในทางนั้น มันอยู่ที่ตัวเรากระทำนะครับแปลว่าเราต้องสมดุล balance ให้ดีนะครับ เพื่อเราต้องแบบไปให้ถึงเป้าหมายจุดเป้าหมายนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วตัวคุณจะมีโอกาส successful กับความสำเร็จนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าไพ่เนี่ยค่อนข้างแบบเป็นในทางที่แบบบวกมากๆเลย มีไพ่ลบอยู่แค่ใบเดียวเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ค่อยๆแบบจัดการแก้ไขไปแล้วกันเนาะ เพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันย่อมผ่านไปได้ ถ้าตัวเราคิดที่จะปรับและแก้ไขมันจริงๆ อย่าไปยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆนะครับ เดทเนี่ยทางที่ดีแปลว่าเราควรจะต้องตัดนะครับ อะไรตัดได้ตัดเพื่อเราจะได้แบบไม่เป็นภาระ เราจะได้ move ไปข้างหน้าได้อย่างดีนะครับ แบบนั้นเป็นต้นเนาะ เราจะได้ไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จกับในเรื่องของความสัมพันธ์ และตัวคุณเองต้องรู้จักที่จะอดทน รอคอย balance สมดุลให้ดี มีไพ่สมดุลถึง 2 ใบนะครับ แล้วก็ไพ่ของความสำเร็จขึ้นมาอีกหลายใบพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็พยายามตกผลึกคิดหรือตัดสินใจอะไรต้องละเอียดถี่ถ้วน แล้วก็ ใช้การคิดพิเคราะห์พิจารณานะในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวของคุณเดินโคจรร่วมกับดาวราหูเวลาคิดหรือทำอะไรอย่าสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่งเกินไปเราควรจะต้องแบบสมดุลและ balance ไพ่กับดวงดาวบอกเหมือนกันเป๊ะเลยคือเราต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ไปในทิศทางที่เราต้องคงเส้นคงวาอย่าออกนอกเส้นทางกับในเรื่องของความสัมพันธ์มันอาจจะดูเป๋ไปบ้างนะครับตกหลุมตกบ่อบ้างอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเราพยายามโฟกัสกับในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นระยะ long term บอกเลยว่าเป้าหมายความสำเร็จความรักถึงเป้าแน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสจะ successful กับในเรื่องของความ รักความสัมพันธ์ที่ดีงามขอให้เราตกผลึกคิดให้ได้สมดุลให้ได้แล้วคุณจะเป็นฝ่ายที่ดีมากเลยนะครับทำให้เราไปถึงเป้าหมายความสำเร็จดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ The Chariot Chariot เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะต้องพยายามสมดุล balance ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงเนาะคือจริงๆเราก็สมดุล balance ได้แหละแต่บางทีเราอาจจะเป๋ไปกลางทางบ้างเพราะว่ามันอาจจะตกหลุมตกบ่ออันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะครับก็คือการทะเลาะกันบ้างมีปัญหากันบ้างเล็กๆอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับต้อง เคลียร์ต้องพยายามทำความเข้าใจกันและกันนะครับแล้วมันก็จะไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จได้ถ้าตัวคุณเองนะครับพยายาม balance สมดุลให้มันแบบสม่ำเสมอนะครับนะมันก็จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายความสำเร็จได้เหมือนกันถ้าเรารู้จักที่จะปรับเข้าใจเรียนรู้กันและกันมันก็จะนำพาตัวคุณเองไปถึงจุดเป้าหมายความสำเร็จได้อย่างดีเช่นกันนะครับเราทำสมดุล balance ได้นะครับมันก็อาจจะทำให้เราไปในทิศทางที่ดีขึ้นถึงแม้อย่างที่บอกอะว่าความรักความสัมพันธ์มันก็เหมือนเราขับรถนะครับมันอาจจะมีแบบตกหลุมบ้างอาจจะมีแบบออกนอกเส้นทางบ้างบางครั้งแต่นะครับเราก็อาจจะ แบบประคับประคองไปมันก็เหมือนกับความรักอะมันก็มีปัญหากันบ้างแบบลิ้นกับฟันกระทบกันมันก็มีอะไรที่เราต้องแบบ มีปัญหาใจกันบ้างในระหว่างทางมันก็เหมือนหลุมเหมือนบ่อถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าจุดมุ่งหมายเรายังไปในทิศทางที่ดีอยู่ถูกต้องอยู่ยังไงมันก็ยังไปในทิศทางที่ดีแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราต้องสมดุลแล้วก็ balance ให้ดีไม่ใช่ว่าเหมือนแบบเราตกหลุมตกบ่อปุ๊บเราก็คิดแล้วว่าเอ๊ะความรักความสัมพันธ์ของเรานี่มันใช่ไหมหรือว่ามันยังไปต่อได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะต้องจบกลางคันแล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นเนาะมันก็เป็นแบบ ระยะทางอะนะครับมันก็วัดความรู้สึกกับวัด ใจเราเหมือนกันแหละว่าเราจะยังไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับหรือบางคนอาจจะตัดจบไปเลยก็ได้ทั้งที่ตามจริงมันก็ยังมี แบบสิ่งดีๆรออยู่ อย่างที่บอกอะมันก็แค่ตกหลุมตกบ่อไงนะครับ เราตกหลุมตกบ่อเราก็จะแบบไม่เอาแล้วไม่ไปแล้วอย่างนี้เหรอ มันก็ดูกระไรนะเนาะแบบเราก็ต้องพยายามสมดุลแล้วก็ balance ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะยังมีโอกาสที่จะ successful ได้กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ มีไพ่6ถ้วยแล้วก็ไพ่10เหรียญมา แปลว่าตัวคุณเองยังสามารถที่จะมีโอกาสดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์6ถ้วยหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่สามารถลงตัว แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้รับโอกาสได้รับความรู้สึกดีๆนะครับ จนถึงขั้น 10 เหรียญคือ successful กับความสำเร็จ สังเกตดูว่ามีพ่อแม่ลูกมีเหรียญนะครับ มีบ้านมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับ มันแปลว่าเราสามารถที่จะได้รับการแบบยอมรับ หรือบางคนอาจจะถึงขั้น ได้ งานขอแต่งงานนะครับ หรือได้น้อยสุดก็ได้ commitment แบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นชาวธนูลัคนาธนูบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถ successful ได้ ถ้าตัวคุณเองพยายามมองการไกลในระยะยาว คุณไม่ยอมแพ้ในระหว่างทางก่อน มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของภาวะจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกนะครับ หรือเป้าหมายนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขา มันอาจจะสั่นคลอน มันอาจจะดูแบบยังไม่เสถียรพอนะครับ กับในเรื่องของความสัมพันธ์ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของที่เราต้องปรับและค่อยๆเคลียร์กันไปหรือค่อยๆแบบเรียนรู้และพัฒนากันไป เพราะว่าผมอยากจะบอกว่า ความรักความสัมพันธ์มันต้องเกิดจากความเข้าใจกัน แล้วก็การเรียนรู้กันนะครับ ถ้าเราปรับความเข้าใจกันได้ เรียนรู้กันได้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ไม่ว่ามันจะเกิดอะไร มันก็สามารถที่จะเคลียร์และไปต่อในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้อะไรเลย ต่อให้เราเคลียร์อีกกี่ครั้งมันก็ไม่สำเร็จหรอก เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่เข้าใจเขา เขาไม่เข้าใจเรานะครับ ต่างคนต่างทำนะ พอมีปัญหาก็เคลียร์ เคลียร์เสร็จมันก็ไม่จบ มันก็ไม่สิ้นอ่ะ เพราะอะไรครับ เพราะมันก็ผิดในเรื่องเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เพราะเราไม่ได้เคลียร์กันจริงๆ เราแค่แบบ เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนแบบ ผ่านเอาเรื่องแบบให้มันผ่านไปเฉยๆอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ก็อยากจะบอกว่าค่อยๆปันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราสมดุล balance ได้ แล้วก็มีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดความยุติธรรมระหว่างกันและกันนะครับ เราต้องพยายามแบบ ไม่ทำอะไรให้มันแบบสุ่มเสี่ยงต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากันนะครับ ถ้ามีปัญหากันปุ๊บเราควรทำยังไง ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นะครับ ไม่ใช่ไปเคลียร์ เพราะอะไรครับ การที่เรามีปัญหาปุ๊บเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยพลังงานที่ลบ เต็มไปด้วยพลังงานที่เราอยากจะ อยากจะเคลียร์อยากจะเป็นอยากจะได้อยากจะมีมันคือพลังงานลบทั้งนั้นเลยถ้าเราจะเคลียร์ตอนนั้นนะบอกเลยนะครับ ปัญหาอุปสรรคมันไม่ถูกเคลียร์ แต่มันจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามนะครับมันจะเป็นอะไรที่ยากลำบากมากกว่าซะอีกเพราะอะไรครับมันมีโอกาสที่จะจบนะ เพราะอะไรครับเพราะเราใช้พลังเราใช้ในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความโกรธความโมโหโทสะเข้าไปนะครับเราก็จะแบบทะเลาะกันมีปัญหาใจกันเห็นไหมแต่ถ้าเราต้องการความยุติธรรมกับสิ่งที่ดีเราก็ต้องแบบมีสติก่อนแล้วค่อยๆพูดนะครับค่อยๆทำค่อยๆจัดการค่อยๆแก้ไขราชินีถือเหรียญมานะครับแล้วก็มีไพ่7เหรียญมา เราควรจะต้องตั้งสติก่อนจากไพ่ใบนี้ด้วยนะครับ The Hermit The Hermit เป็นไพ่สรุปคุณต้องพยายามนะครับตกผลึกคิดตัดสินใจอะไรโดยการมีสติมากๆนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ The Hermit เป็นไพ่ที่แม่มดกำลังทำวิปัสสนานะครับในเรื่องของการสงบจิตใจในเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับส่วนไฟเนี่ยมันเป็นตัวแทนของปัญญาแปลว่าเราต้องใช้สติปัญญากับการคิดการตัดสินใจถ้าเรานิ่งได้เราเงียบได้เราอยู่คนเดียวได้เราอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วเราค่อยๆตกผลึกไปว่าสิ่งที่เรากำลังเจออยู่คืออะไรสิ่งที่เรากำลังมีเป้าหมายไปเนี่ยนะครับเราต้องการอะไร ถ้าเราคิดได้เราตัดสินใจได้ว่าเรายังคงต้องการเขาหรือเรายังคงต้องมีเขาอยู่หรือเราสามารถที่จะโอนอ่อนผ่อนตามได้เราก็ทำแต่ถ้าตัวคุณเองนะครับตกผลึกแล้วว่า มันเป็นเรื่องเก่าๆมันเป็นเรื่องเดิมๆมันเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้นะครับแล้วปัญหามันยืดเยื้อเรื้อรังมานานมากเกินไปนะครับแล้วมันไม่ชัดเจนสักทีหรือเขาไม่แบบปรับไม่แก้ไขอะไรเลยมีแต่เราเนี่ยปรับเราแต่แก้แต่เขาไม่เคยที่จะทำอะไรให้แบบเรารู้สึกว่า มันเป็นแบบ การเติมเต็มหรือพลังงานในทางบวกเลยอะไรแบบนี้นะครับอยู่ไปมันก็รู้สึกเหมือนแบบเรายิ่งท้อยิ่งเหนื่อยอะนะครับเรายิ่งแบบทะเลาะกับเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเนี่ยแปลว่า มันไม่เกิดการพัฒนานะครับมันถอยหลังอะพูดง่ายๆนะครับมันก็เลยทำให้ตัวเราเองอาจจะต้องพยายามตัดสินใจแล้วนะว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ ผลลัพธ์มันก็จะเหมือนเดิมถ้าคุณเลือกแบบเดิมผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิมนะครับดังนั้นคุณก็ตกผลึกเอาว่าตกลงคุณจะอยู่ต่อหรือไปถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ก่อนนะครับยังไม่ต้องเลิกก็ได้แต่ถอยห่างออกมาเพื่อค่อยๆคิดและตัดสินใจดูก่อนนะครับตกผลึกให้ได้ก่อน7เหรียญพอพยายามตกผลึกได้แล้วเรายังมีความรู้สึกว่าเรายังรักเรายังอยากไปต่อหรือเรายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์ได้นะครับเราก็พยายามมั่นคงต่อตัวเองนะครับราชินีถือเหรียญโดยการที่เราต้องไม่ไปแบบ ไปจัดเกินไปหรือไม่ไปแบบทวงเกินไปนะครับค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาได้ถ้าตัวเรารู้จักเติมเต็มความรู้สึกกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้ แต่ถ้าคุณเติมเต็มแล้วมันไม่มีอะไรดีเลยนะครับเติมเต็มไปแล้วมันก็ไม่ได้แบบช่วยทำให้แบบความรักมันดีขึ้นเลยหรืออะไรแบบเนี้ยแสดงว่าเราอาจจะทำผิดที่ผิดคนผิดเวลาอะไรใดๆก็แล้วแต่มันแปลว่ามันถึงจุด expire สำหรับตัวคุณแล้วให้ตัวคุณเองพยายามเฟดออกมาจากความสัมพันธ์แล้วค่อยๆ move on นะครับจะดีกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเขาไม่ใช่นะครับในสำหรับตัวเราเองก็ปล่อยวางไปซะนะครับทนอยู่กับความรู้สึกกับในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าคนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ฝืนไปมันก็เหนื่อยไปนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ใช่แต่แค่มันอาจจะแบบมีปัญหาเข้ามาทดสอบในเรื่องของจิตใจความรู้สึกสิ่งต่างๆเท่านั้นเราก็แค่ต้องพยายามแบบ ดูห่างๆนะครับโฟกัสดูห่างๆให้อิสระในการคิดการตัดสินใจอีกสักหน่อยหนึ่งกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราทำถูกที่ถูกคนถูกเวลานะครับปัญหาสิ่งต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายโดยการที่เราเฟดตัวออกมานะครับถ้าเขามีความรู้สึกอยากเข้าหาเราเรามีความรู้สึกอยากเข้าหาเขามันแปลว่าเรากับเขาสามารถที่จะปรับและจูนกันได้แต่ถ้าเกิดเราถอยห่างออกมาเขายิ่งเงียบเขายิ่งหายเขายิ่งห่างแปลว่ามันเริ่มชัดเจนแล้วว่าเขาไม่ได้อยากมีเราจริงๆนะครับวิธีเช็คมันก็ง่ายแบบนี้แหละแต่ทุกคนอาจจะทำได้หรือเปล่ามันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกของเราเพราะบางคนอาจจะบอกว่ามันยากมันไม่ดั่งใจมันไม่แบบนั้นแบบนี้อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับทำได้มันคือบุญกุศลของคุณทำไม่ได้มันก็คืออกุศลกรรมที่คุณต้องก้มหน้าในการรับมือนะครับเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่นะครับประมาณนี้เนาะก็อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณยังสามารถ successful ได้นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะไพ่บอกว่ายังมีโอกาสที่เขายังจะยอมรับคุณแล้วกลับมานะครับให้คอมมิตต่อคุณนะบางคนอาจจะมีงานแบบขอแต่งงานขอมั่นหมายขอ อะไรแบบนี้นะครับหรือให้คอมมิตเมนต์ก็ยังมีโอกาสเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีแค่เราอาจจะต้องพยายามตกผลึกนะครับเข้าใจเรียนรู้และปรับสมดุลตัวเองให้ได้อดทนให้ได้รอคอยให้ได้อย่างมีคุณค่านะครับเราควรนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวนะถ้ารู้สึกว่ามันไปต่อได้เราก็แค่รอแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไปต่อไม่ไหวจริงๆเราก็แค่ห่างแล้วก็ พยายามออกจากความสัมพันธ์และ move on นะครับไพ่เดทคือจบสิ้นนะครับเราจะได้แบบเป็นอิสระสักทีเราจะได้แบบมีความสุขความสมหวังกับคนที่ใช่มากกว่านี้ก็ได้ถ้าเป้าหมายความสำเร็จกับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ตรงเป้าอีกแล้วนะครับเราก็ต้องทำแบบสอบถามไปทุกๆที่ทุกๆเวลานะครับเพื่อเราจะได้ประเมินความสัมพันธ์ให้มันดีนะครับถ้าใช่ไปต่อไม่ใช่ก็หยุดและพอแค่นี้มันน่าจะตอบโจทย์สำหรับตัวคุณนะครับส่วนไพ่ยังบอกว่ายังไปต่อได้นะสำหรับใครที่ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับก็เติมเต็มกันและกันให้มากมีโอกาสสมหวังนะครับกับในเรื่องของความสำเร็จ successful ได้ดีเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ